สวัสดีนะครับ ที่เครื่องมันขึ้นหน้านี้ได้นะครับ เราต้องกดปุ่มปิดเปิดแล้วก็ปุ่มวอลลุ่มพร้อมกันนะครับ มันถึงจะขึ้นหน้านี้ได้ แต่ทีนี้เราไม่ได้กดนะครับ เครื่องมันกดของมันเอง แสดงว่าปุ่มมันเสียนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างแรกให้เพื่อนๆ ถอดถักฟิล์มแล้วก็เอาฝาหลังออกนะครับ รูดให้รอบๆตัวเครื่องนะครับผม ปุ่มมันช็อตนะครับ โอกาสน้อยมากนะครับ ที่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะบางทีมันจะเสียแค่ บางทีก็ปุ่มปิดเปิด บางทีก็ปุ่มวอลลุ่มนะครับ แต่ทีนี้มันเสียพร้อมกันนะครับ พันเครื่องเนี่ยมันจะมีสักหนึ่งเครื่องนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้มาเสียกันพร้อมๆกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ถอดน็อตนะครับ ถอดน็อตแบตนะครับ แล้วก็ฝาปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ OPPO A83 นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราต้องเอาแบตออกมันก่อนนะครับ เพื่อที่จะตัดไฟนะครับ ตัดออกมานะครับ แล้วก็ ขันน็อตออกให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ น็อตนี่ก็จะมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับของชุดบนนะครับผม ก็สามารถปนกันได้หมดนะครับ ครับผม คือเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ ปุ่ม มันช็อตแล้วมันก็กดของมันเอง คือมันกดค้างพร้อมกันนะครับ มันถึงจะขึ้นหน้านี้ได้นะครับ ตัวรีเซ็ตของตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้กดพร้อมกันเครื่องมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้แน่นอนนะครับ ก็ ถอดน็อตอีกตัวที่ฝาบอร์ดนะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ปุ่มวอลลุ่มอยู่ข้างซ้ายข้างฝานะครับเพื่อนๆ โอกาสน้อยมากครับ ปกติที่ผมเจอครับวอลลุ่มเบาเสียงลดเสียงพัง มันก็พังข้างเดียว นะครับ แต่อันนี้มันพังอะไรพร้อมกันครับ โอกาสมันน้อยมากนะครับ โอกาสน้อยมาก บางทีปุ่มปิดเปิดก็จะเสียข้างเดียวครับ แต่ทีนี้มันเสียสองข้างพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ โอกาสมันเป็นน้อยมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเราก็ซ่อมได้นะครับ เนี่ยครับ สายแพรตัวนี้มันเสียพร้อมกันนะครับ เราก็เปลี่ยนสายแพรสองข้างเลยนะครับ ปุ่มปิดเปิดแล้วก็ปุ่มวอลลุ่มนะครับผม ถ้าเพื่อนๆทำเองนะครับ อะไหล่เนี่ยมันจะไม่แพงนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าไปจ้างร้านเขาเนี่ย เราต้องเข้าใจนะครับว่าร้านต้องมีประกัน หรือว่าค่าเช่าที่หรือก็ค่าวิชานะครับเพื่อนๆนะครับ เราต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราซื้อแล้วเรามาทำเองเรามาวิเคราะห์เองนะครับ ถ้าคนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้นะครับ แต่ถ้ารู้เนี่ยมันก็จะเอ้ยง่ายนิดเดียวนี่หว่า ทำไมร้านทำแพง นะครับ เราต้องเข้าใจร้านด้วยนะครับ แต่ที่ผมมาทำเป็นแนวทางนะครับ เพื่อ เพื่อนๆ ทำเอง แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไปจ้างร้านนะครับ ร้านเยอะแยะ ทั่วประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้ผมก็มันเป็นปุ่มสวิตช์ ปิดเปิดนะครับ เพื่อนๆ ที่อยู่ด้านซ้าย แต่ถ้าเราคว่ำหน้ามันก็จะอยู่ด้านขวา นะครับ เพื่อนๆ อันนี้เราก็ใส่ไปพร้อมๆนะครับ แต่โอกาสเครื่องตัวนี้มานะครับ 100% เลยครับ ผมไม่ต้องอะไรมากมาย ผมไปซื้อสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็มาทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาวิเคราะห์บอร์ดพังไหมอะไรพังไหมนะครับ เพราะว่าเรากดปุ่มแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ย ปุ่มมันไม่เด้งขึ้นนะครับ มันก็ แน่นอนนะครับ 100% นะครับ อันนี้ก็ใส่ยางเลนส์กล้องนะครับ ที่มันหลุดออกมา แล้วก็ใส่บอร์ดเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมองผมอะมองผมทำอะเหมือนผมทำง่าย เพราะทีนี้คือผมรู้แล้วรู้หลักแล้วนะครับ เพื่อนๆมองเอ้ยทำไมมันทำง่ายจังวะ แต่ถ้าสมมุติว่าเครื่องมือถืออยู่ที่เพื่อนๆ และอยู่ดีมาเกิดขึ้นมาหน้าเนี่ย เพื่อนๆก็จะมองว่าเฮ้ยเครื่องมันรวน นะครับ เครื่องมันรวน มันก็จะมองยากนะครับเพื่อนๆ แต่ให้ผมมาแกะมาทำเนี่ยเอ้ยพอเรารู้แล้วเรา มาแหละมาทำให้ดูเอ้ยมองมันง่ายนะครับ นี้เราก็ใส่ประกอบเข้าไปแบบเดิมนะครับ เพราะว่าสวิตช์ปิดเปิดเราก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ2ตัว ผมยังงงเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมาเสียอะไรพร้อมๆกัน นะครับ โอกาสผมเจอเนี่ย มันจะข้างใดข้างใดเนี่ย มันจะเสียนะครับ ถึงได้พูดว่า เอ้ย พันเครื่องจะเจอหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ก็ประกอบเข้าให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ลองใส่แบตแล้วก็ลอง แต่เนี้ยผมจะประกอบไปเลยนะครับ ผม ชี้ชัดว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ ยังไงก็หายนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนปุ่ม2ตัวเนี้ยครับเพื่อนๆ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ตลอดนะครับ เพราะว่ามันค้างนะครับ ปุ่มมันค้างไปแล้วนะครับ มันกดค้างอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็ลอง นี่ครับ ลองเปิดเครื่องดูนะครับ แล้วก็ ประกอบกลับให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ลอง กดปุ่มดูนะครับ เนี่ยครับหายแล้วนะครับ ก็โอเคเป็นเพื่อแนวทางนะครับ โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับ